พี่กวาง พี่กวางพี่อยู่บ้านไหมเนี่ย
มาแล้วค่ะ มาแล้ว ใครคะเนี่ย อ้าวนะ
สวัสดีครับพี่
เป็นไงมาไงเนี่ย
เออผมมีเรื่องจะคุยกับพี่หน่อยอ่ะ
เหรอ งั้นพี่ว่าเข้าไปคุยข้างในกันดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวนัดนั่งตรงนี้ก่อนนะ
เออ พี่ชนเขาไม่อยู่บ้านเหรอพี่
ไม่อยู่จ้ะ พี่ชนเขาไม่ค่อยว่างอยู่บ้านอ่ะ
เออผมได้ข่าวว่าพี่เขยอ่ะเขารับเหมาทำบ้านจัดสรรโครงการใหญ่เลยใช่ไหม แบบนี้อะคงได้กำไรเยอะเลยสินะ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วแหละ ก็พี่ชนเขาเก่งจะตาย พี่เห็นว่าพี่ชนเขาบอกพี่ว่าถ้าปิดโครงการนี้ได้เมื่อไหร่นะ ส่วนแบ่งรอบเนี้ยเขาจะได้10 กว่าล้านเลยนะ
โห10 กว่าล้านเลยเหรอพี่ พี่ชนนี่เขาเก่งจริงๆเลยนะ
มันก็ต้องใช่อยู่แล้วแหละ ก็พี่ชนเขาจบตั้งวิศวะเลยนี่ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เขาทำได้สบายอยู่แล้วแหละ
ก็จริงสินะ เออ คือที่ผมมาหาพี่ในวันนี้อะผมมีเรื่องอยากจะให้พี่ช่วยหน่อยอ่ะ ไม่รู้ว่าพี่จะยินดีช่วยผมหรือเปล่า
เรื่องอะไรอ่ะ ไหนนัดลองพูดมาสิ
คืออย่างนี้2-3 วันที่ผ่านมาเพื่อนผมอ่ะได้ชวนผมไปเรื่องลงทุนธุรกิจ ผมลองดูรายละเอียดงานแล้ว โปรเจกต์ที่เพื่อนผมนำเสนอมามันก็ไม่เลวเลยนะ ผมเลยคิดอยากจะร่วมลงทุนกับเพื่อนด้วยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้อะเงินที่ผมมีอยู่อ่ะมันไม่มากพอ ผมเลยอยากจะมาขอยืมเงินพี่ พี่พอจะช่วยเหลือผมได้ไหม
นัด นี่นัดอยากจะร่วมลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนอย่างนั้นน่ะเหรอ ใช่ว่าคนที่ทำธุรกิจเขาจะทำสำเร็จกันทุกคนหรอกนะนัด นี่ แกคงเห็นว่าเขาลาออกจากงานประจำ มาทำธุรกิจ แกเลยอยากทำเหมือนเขาบ้างใช่ไหม การทำธุรกิจนะนัด คนที่เขาทำสำเร็จมันก็มี แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนที่ทำล้มเหลวเลยนะ คนที่เขาทำล้มเหลวอ่ะมีตั้งเยอะตั้งแยะไป นัดลองคิดดูดีๆนะ
ผมรู้ครับพี่ ว่าทุกการลงทุนอ่ะมันย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าผมไม่ลองดูสักตั้งอ่ะผมก็จะไม่มีวันรู้ว่าผมอ่ะสามารถประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่า ในเมื่อตอนนี้ผมมีโอกาสอ่ะผมก็อยากลองดูสักตั้ง โอกาสอ่ะ มันไม่ได้มีมาบ่อยๆหรอกนะ ถ้าผมล้มเหลวอ่ะ อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะผมก็ได้ลงมือทำมันมาแล้ว แต่ถ้าผมทำสำเร็จอ่ะ มันก็สามารถตั้งตัวได้เลยนะพี่
ยืมอ่ะมันก็ยืมได้อยู่หรอกแต่ว่านัดต้องทำสัญญากู้ยืมเงินให้พี่ด้วยนะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพี่น้องกันน่ะ แต่ว่าเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะมันก็ไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ พี่ว่าเราก็ควรที่จะทำให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนจะดีกว่านะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพี่ไม่เชื่อใจนัดนะ แต่สิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันก็เพื่อความสบายใจของเราทั้งสองฝ่าย นัดต้องเข้าใจพี่ด้วยนะ
งั้นก็ได้ ผมจะทำตามที่พี่บอกก็ได้
แบบนี้ก็ดีเลย มันก็เป็นแค่สัญญาใบเดียวเองเนาะ ไม่ต้องคิดมากนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาปากกาแล้วก็ใบสัญญา แล้วพี่จะรวดเอาเงินมาให้นัดทีเดียวเลย นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
คิดไม่ถึงเลยว่ามายืมเงินพี่สาวตัวเองแท้ๆ ยังต้องมาทำสัญญากู้ยืมกันด้วย
มาแล้ว นี่สัญญาแล้วก็นี่ปากกานะ
เออ พี่ให้ผมยืมเงินเท่าไหร่อ่ะ
100,000
แต่ว่า มันไม่น่าจะพอหรอกครับพี่
ทั้งเนื้อทั้งตัวของพี่อะก็มีเงินอยู่แค่นี้แล้วนะ เนี่ยก็เป็นเงินเก็บทั้งหมดที่พี่มีแล้วอะ แล้วแบบนี้นะจะให้พี่ไปหาเงินจากที่ไหนมาให้นัดยืมล่ะ
ไหนพี่บอกว่าพี่ชนเขาได้กำไรจากโครงการรับเหมาทำบ้านจัดสรรเป็นเงิน10 ล้านเลยไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าเงิน10 ล้านนั่นน่ะมันไม่ใช่เงินของพี่นะมันเป็นเงินของพี่ชนเขาอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ชนเขาก็ต้องเอาเงินนั้นอ่ะไปลงทุนทำธุรกิจอีกตั้งเยอะ แบบเนี้ยนัดจะให้พี่เอาเงินพี่ชนเขามาให้นัดยืมได้ยังไงล่ะ
ผมเข้าใจครับพี่
นัดอย่าลืมเซ็นตรงนี้ด้วยนะ
ผมไม่ลืมหรอกพี่ พี่อย่ากังวลไปเลยนะ นี่ พี่ลองดูสิ ว่าผมเซ็นครบหรือยัง
โอเค เงิน100,000 บาท นัดลองนับดูนะว่ามันครบไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกพี่ ผมเชื่อใจพี่ครับ
อืมงั้นก็เอาตามที่นัดพูดกันแล้วกันเนาะ
งั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับพี่
กลับบ้านดีๆนะ
ครับ เออพี่เหมย
เอานะไปไงมาไงถึงมาหาพี่ที่บ้านเนี่ย
ที่ผมมาหาพี่ในวันนี้อะผมมีเรื่องอยากให้พี่ช่วยหน่อยอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอไหนลองบอกพี่สิ
คือ เพื่อนผมมาชวนผมไปลงทุนทำธุรกิจด้วยกันน่ะ ผมมองว่าธุรกิจนั้นน่ะน่าจะไปได้ด้วยดี ผมเลยอยากจะร่วมลงทุนกับเพื่อนด้วย ผมเลย จะมาขอยืมเงินพี่อ่ะ พี่พอจะช่วยเหลือผมได้ไหม ถ้าผมไม่มีเงินทุนอ่ะ ผมก็ไม่สามารถร่วมลงทุนกับเพื่อนผมได้พี่ช่วยผมหน่อยนะ นะพี่
นัดมายืมเงินกับพี่ แล้วจะให้พี่เบลที่ไหนมาให้นัดล่ะ นัดเองก็รู้ ว่าพี่ทำงานอะไร พี่ก็เป็นแค่พนักงานทำความสะอาด ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากช่วยนะ เงินเดือนพี่ ก็แค่12,000จะให้พี่เบลที่ไหนมาให้นัดยืมล่ะ เงินเดือนแค่นั้น ก็คงพอแค่ค่าใช้จ่ายภายในบ้าน หวังว่านัทจะเข้าใจพี่นะ หลายปีมานี้ พี่ทำงานเป็นแค่แม่บ้าน ไม่มีเงินเก็บหรอก
พอเถอะพี่ ผมเข้าใจ พี่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ งั้น ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับพี่
เดี๋ยวสินัท ถึงแม้ว่าพี่ไม่มีเงินให้นับยืม แต่พี่ก็มีของแห้งเล็กๆน้อยๆจะให้นัทนะ พี่ทำเองกับมือเลย เดี๋ยวนัทรอพี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้ นี่จ้ะนัท นัทลองเอาไปชิมดูนะ พี่ตั้งใจทำเองเลย
เออ ไม่เป็นไรหรอกพี่ ของกินแค่นี้อะผมมีปัญญาซื้อกินอยู่แล้ว พี่เก็บไว้กินเองเถอะ
พี่รู้ ว่าของแค่นี้นัทหาซื้อกินเองได้ แต่นี่มันเป็นอาหารที่พี่ตั้งใจทำเลยนะ นัทลองเอาไปชิมดู เอาไปเถอะ
ก็ได้ก็ได้ งั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะพี่
กลับดีๆนะ ดีนะ
ผมไม่คิดเลย ว่าพี่สาวทั้งสองคนอ่ะ จะทำกับน้องตัวเองแบบนี้ได้ลงคอ ถึงแม้ว่าพี่กวางเขาจะทำสัญญากู้ยืมอ่ะ แต่อย่างน้อยอ่ะ เขาก็ยังให้เรายืมตั้ง100,000แต่พี่เหมยน่ะสิ ทำแบบนี้กับน้องตัวเองได้ลงคอ ไม่ให้เงินไม่พอ แถมยังเอาของเนี่ยมาให้เราให้กินเนี่ย
นัดน้องพี่ ในบัตรนี้มีเงินอยู่300,000 บาท นี่เป็นเงินเก็บทั้งหมดที่พี่มี นัดอยากจะทำธุรกิจอะไร นัดก็เอาไปทำได้ตามสบายเลยนะ ถือว่าพี่ให้ พี่รู้ว่าน้องชายของพี่เก่ง และมีความสามารถมากขนาดไหน สู้ๆนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตั้งใจทำมันให้ดี พี่สาวคนนี้จะเป็นกำลังใจให้น้องชายของพี่เสมอ พี่เชื่อว่าน้องชายของพี่ต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ที่เมื่อกี้นี้พี่ไม่ได้ตอบตกลงให้นับยืมเงิน ก็เพราะพี่นุเขากำลังแอบฟังว่าพี่พูดอะไรกับนัทอยู่ข้างในบ้าน เงินที่พี่ให้นัทอย่าไปบอกให้พี่นุเขาล่ะ
ที่แท้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง นี่เราเข้าใจพี่เหมย ผิดเหรอเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมสัญญา ว่าผมต้องประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ และจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังในตัวผมแน่นอน นี่ไม่ทันอะไรก็ผ่านมา5 ปีแล้วเหรอเนี่ย มันคงถึงเวลาแล้วแหละ ที่ผมต้องตอบแทนพี่สาวทั้งสอง ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่กวางกับพี่เหมยอ่ะจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวไปหาพี่เหมยก่อนดีกว่า พี่เหมย พี่เหมยพี่อยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย พี่เหมย
คุณคะ มาหาใครเหรอคะ
ผมมาพี่สาวผมอ่ะพี่เหมยเขาไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้วเหรอ
อ๋อ พี่เหมย พี่สาวของคุณน่ะเหรอ มันไม่อยู่บ้านนี้ตั้งนานแล้ว
ไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้ว นี่คุณหมายความว่าไงเหรอ
คุณ พี่ชายของฉันอะหย่ากับพี่สาวของคุณไปตั้งนานแล้ว คุณไปมุดหัวอยู่ไหนทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
นี่พี่สาวของผมหย่าพี่ชายคุณแล้วงั้นเหรอ ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องนี้บ้างเลยอ่ะ แล้วทำไมพี่สาวผมเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้กับผมเลย
นี่คุณ เขาหย่ากันไปตั้ง5 ปีแล้ว นี่คุณไม่รู้เรื่องเลยจริงๆเหรอ
5 ปีแล้วเหรอ แล้วทำไม พี่ชายคุณต้องหย่าพี่สาวผมด้วยล่ะ
ยังมีหน้ามาถามอยู่เนาะ ก็เป็นเพราะว่าคุณยังไงล่ะ พี่สาวของคุณเองอะเอาเงินเก็บของที่บ้านฉันไปให้คุณจนหมดโดยไม่บอกหรือปรึกษาพี่ชายฉันสักคำพอพี่ชายฉันรู้เรื่องขึ้นมานะเขาโกรธและโมโหมาก เขาเลยไปขอหย่ากับพี่สาวคุณไง คุณรู้ไว้ซะด้วย
เงินก้อนนั้นมันไม่ใช่ของพี่สาวผมงั้นเหรอ ที่คุณจะบอกว่าเงินก้อนนั้นมันเป็นของพี่ชายคุณเหรอ
นี่คุณ ถ้าคุณมีสมองก็ช่วยหัดคิดซะบ้างนะ พี่สาวของคุณน่ะ เป็นแค่พนักงานทำความสะอาดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะไปมีความรู้ความสามารถ แล้วจะไปหาเงินเยอะแยะขนาดนั้นให้คุณได้ยังไง ถ้าว่าเงินนั้นมันไม่ใช่เงินของพี่ชายฉันอะ
ทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดผมงั้นเหรอ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ ผมทำอะไรพี่สาวของตัวเองงั้นเหรอ เออ แล้วคุณรู้ไหมว่าพี่สาวผมอยู่ไหนอะ
พี่สาวของคุณแล้วฉันจะไปรู้เรื่องได้ไงล่ะ อ๋อ เออ จริงด้วย วันก่อนอะฉันเห็นเหมือนไปกวาดขยะอยู่ข้างลานวัดนู่นอะคุณลองไปดูสิ
เออขอบคุณคุณมากนะ งั้นผมรีบไปตามพี่สาวผมก่อน พี่เหมย พี่
นัท นี่นัททำอะไรอ่ะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
ผมขอโทษนะพี่ ที่ผ่านมา พี่ต้องลำบากมากเลยใช่ไหม
นัทอย่าพูดอย่างนั้นสิ ที่พี่ทำไปทั้งหมด พี่เต็มใจทำเพื่อน้องชายของพี่อยู่แล้ว นัทอย่าโทษตัวเองเลยนะ
เรื่องทั้งหมดอ่ะ มันเป็นเพราะผมคนเดียว ผมทำลายชีวิตพี่ ทำไมพี่ถึงไม่พูดความจริงกับผมตั้งแต่แรก ถ้าพี่พูดความจริงกับผมตั้งแต่แรกอ่ะ ผมก็คงไม่เอาเงินก้อนนั้นมาหรอก อีกอย่างอ่ะ พี่ก็คงไม่ต้องมาลำบากขนาดนี้ด้วย5 ปีที่ผ่านมา พี่ต้องลำบากมากเลยใช่ไหม ผมขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรหรอกนะ พี่ไม่ได้เป็นอะไร ขอแค่น้องชายของพี่มีชีวิตที่ดีขึ้น ต่อให้พี่ต้องลำบากมากแค่ไหน พี่ก็ทนได้อยู่แล้ว ก็อย่างที่นัทพูดแหละ ถ้าพี่บอกความจริงทั้งหมดให้นัท นัทก็คงไม่รับเงินก้อนนี้ ยิ่งถ้าพี่บอกว่าเงินก้อนนั้นเป็นเงินเก็บของพี่นุทั้งหมด นัทก็คงไม่รับเงินก้อนนี้อย่างแน่นอน ถ้านัทไม่มีเงินก้อนนี้ แล้วนัทจะไปหาเงินที่ไหนไปลงทุนทำตามความฝันได้ล่ะ ถ้าวันนั้นพี่ไม่ตัดสินใจทำแบบนั้นลงไป วันนี้ น้องชายของพี่คนนี้ มันจะประสบความสำเร็จได้ยังไงล่ะ พี่เห็นน้องชายของพี่แต่งตัวดูดีซะขนาดนี้ น้องชายของพี่คงประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับพี่ ผมดีใจมากเลย ที่ผมไม่ทำให้พี่ผิดหวังในตัวผม ตอนนี้ผมก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง กำไรต่อปีอ่ะ ไม่ต่ำกว่า20 ล้าน ธุรกิจผม ยิ่งทำยิ่งใหญ่โต ทั้งหมดนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าผมไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพี่ ผมขอบคุณพี่มากนะ พี่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของผมนะ
นัทไม่ต้องขอบคุณพี่หรอกนะ ไม่ว่าพี่สาวคนนี้จะทำอะไรเพื่อน้องชายคนนี้ มันก็สมควรอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ว่าจะยังไง เราก็เป็นพี่น้องกัน คนเป็นพี่คอยช่วยเหลือน้อง มันก็สมควรอยู่แล้วนี่ แต่จะว่าไป ที่นัทประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ ก็เป็นเพราะว่าตัวนัทที่เก่งและมีความสามารถต่างหากล่ะ
ผมสัญญาว่าตั้งแต่นี้ไปอ่ะ ผมจะไม่ทำให้พี่ต้องลำบากแบบนี้อีกแล้ว พี่ย้ายไปอยู่ในเมืองกับผมนะ ผมจะซื้อบ้านหลังใหญ่ และผมจะเป็นคนดูแลพี่เอง
นัทจะให้พี่ย้ายไปอยู่กับนัทในเมืองงั้นเหรอ พี่ว่า พี่ไม่ไปดีกว่า ขอแค่นัทมีความสุข พี่ก็ดีใจแล้ว อีกหน่อย นัทเองก็ต้องแต่งงานมีครอบครัว พี่ไม่อยากไปเป็นภาระเพิ่มให้นัทหรอกนะ พี่อยู่ที่นี่ พี่ก็สบายดี ไม่ได้ลำบากอะไรเลย
พี่อย่าพูดแบบนั้นสิ ตอนนี้ผมก็เหลือแค่พี่สาวสองคนในครอบครัวแล้ว พี่กวางอ่ะเขาก็มีครอบครัวของเขา ส่วนพี่อ่ะ พี่ก็ไม่เหลือใครแล้วนอกจากผม พี่จะให้ผมใจดำทิ้งพี่ไปอยู่คนเดียวได้ไงล่ะ พี่ ย้ายไปอยู่กับผมนะ ให้ผมได้มีโอกาสได้ตอบแทนพี่เถอะ
ถ้านัทเห็นว่าพี่ไม่ได้เป็นภาระ พี่ย้ายไปอยู่กับนัทก็ได้จ้ะ
เออ ผมขอบคุณพี่มากเลยนะ ที่พี่เชื่อใจผมอะ ตั้งแต่นี้ไป ทุกๆวันของพี่อะ ต้องเป็นวันที่ดี ผมจะไม่ทำให้พี่ต้องมาลำบากแบบนี้อีกแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะไป